อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือมุมที่ไม่มีเหลี่ยม ของอาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เสียงระฆัง ท่านอาจารย์อันมอน ซึ่งเป็นอาจารย์ในวัดพุทธนิกายเซน กล่าวกับพระลูกศิษย์ว่า โลกนี้กว้างใหญ่มีอะไรตั้งมากมาย แต่ทำไมพวกเธอจึงต้องมาครองผ้า เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นเล่า เป็นธรรมเนียมของวัดพุทธนิกายเซน กิจวัตรของพระในวัดจะเป็นไปตามกำหนดตารางที่วางไว้ พระทุกรูปจะครองผ้าเมื่อระฆังดังขึ้น แล้วไปยังห้องทำสมาธิ ท่านอันมอนกลับถามว่าทำไม จึงต้องครองผ้าเมื่อเสียงระฆังดังขึ้นด้วยเล่า คำตอบปริศนาธรรมข้อนี้ไม่ได้อยู่ที่เพราะกำหนดเวลาวางไว้อย่างนั้น พระจึงต้องทำอย่างนั้น คือการอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่คำตอบที่อาจารย์อันมอนต้องการ จะเข้าใจคำถามนี้ก็ต้องย้อนไปทำความเข้าใจหัวข้อธรรมพื้นฐาน เกี่ยวกับการรับรู้ทางผัสสะของคนเรา มีคำอธิบายเกี่ยวกับผัสสะไว้ง่ายๆว่า อะไรก็ตามที่ผ่านมาทางประตู ย่อมเป็นสิ่งภายนอก ประตูก็คืออายตนะหรือประสาทสัมผัสรับรู้ ที่คนเรามีอยู่ได้แก่การเห็น การได้กลิ่น การได้ยินเสียง การลิ้มรส และการถูกต้องกระทบทางกาย ถ้าเราต้องเคลื่อนไหวและกระทำอะไรก็ตามลงไป เพราะผัสสะหรือสิ่งที่มากระทบจากภายนอกเราก็ได้ชื่อว่า เชื่อฟังคำสั่งที่มาจากภายนอก สิ่งที่อยู่ภายนอกเราทั้งหมดนี่แหละคือสิ่งแวดล้อม และในการตอบสนองสิ่งแวดล้อม เราย่อมรู้สึกเหมือนถูกกดดัน อารมณ์เสีย หงุดหงิดได้ง่าย และอาจกลายเป็นโรคประสาทในที่สุด นี่คือสภาพของชีวิตคนเราในยุคปัจจุบัน ที่ทุกอย่างถูกกำหนดจากภายนอกแทบทั้งสิ้น ท่านอาจารย์อันมอนต้องการเตือนสติพระลูกวัดว่า เมื่อคนเราถูกกำหนดจากภายนอกนั้น คนเราควรจะตั้งมั่นอย่างแน่วแน่จากภายในของตนเองด้วย คือให้การกระทำความรู้สึกนึกคิดต่างๆนั้น มาจากส่วนลึกภายในด้วย คนที่ยังไม่รู้แล้วต่อต้านทั้งสอง คือทั้งภายนอกภายใน เหล่านี้มักกระทำสิ่งต่างๆ เพราะเขาต้องทำ แต่ผู้ที่บรรลุแจ้งแล้วนั้น เขาย่อมกระทำเพราะเขาต้องการทำ ขอให้มาดูชีวิตของผู้คน วันนี้ดูเหมือนว่าตัวเองนั้นจะตกเป็นเป้าระดมยิงจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ในเกือบทุกทาง เราซื้อของตามคำโฆษณา ไปกินอาหารตามที่เขาชวนชิม หื่นกระหายไปกับภาพเร้าใจในสื่อมวลชน แต่งตัวไปตามสมัยนิยม กระทั่งไต่เต้าเพื่อเอาดีเอาเด่นไปกับค่านิยมที่เขายกย่องว่าดีงาม มีหลายคนได้แต่ทำตามทำตามเข้าไปอย่างนั้น โดยไม่เคยสงสัยในคุณค่าของสิ่งที่ตัวกระทำลงไปเลย ว่ามันดีจริงหรือไม่อย่างไร คนเหล่านี้ในที่สุดก็ตกเป็นเหยื่อของผู้ที่มีอำนาจ จะกำหนดเขาให้เป็นอย่างไรก็ได้ มีแต่ต้องตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ภายในตัวเองเท่านั้น จึงสามารถจะจำแนกและเลือกรับสิ่งกำหนดจากภายนอกได้อย่างถูกต้อง แล้วแปลเป็นการกระทำที่ดีงาม ที่สร้างสรรค์ได้ เสรีภาพนั้นมีอยู่ในศูนย์กลางของชีวิตนี้เอง ท่านอาจารย์อันมอนได้ชี้ให้เห็นถึงจุดศูนย์จุดนั้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์